สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หญิงค่ะ ตูนค่ะ
ปุ้ยค่ะ
ปอยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่บึงพระรามนะคะ ตอนนี้ก็เช้าเหมือนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ไปที่ไหนคะหญิง
ตลาดที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาไปเที่ยวที่ตลาดที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ได้เวลาแล้วไปกันเลยค่ะ
Welcome to Ren Walker.
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงสามชุกตลาดร้อยปีแล้วค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ในส่วนของข้างหลังของเรานะคะ จะเป็นตลาดนะคะ มีของอร่อยอร่อยให้เราเลือกชิมมากมายเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องไปรู้จักประวัติของตลาดสามชุกกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักประวัติของตลาดสามชุกกันค่ะ เลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์บ้านขุนจำนงจีนารักษ์ เดิมเป็นบ้านของขุนจำนงจีนารักษ์นะคะ โดยลักษณะบ้านเป็นอาคารไม้สามชั้น สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองสี่ห้าเก้า ตั้งอยู่ในตลาดสามชุกซอยสองค่ะ อายุกว่า เก้าสิบ ปีแล้ว ค่ะนางเขี้ยวยีนะคะ จีนารักษ์ทายาทคนปัจจุบันนะคะ ได้ยกบ้านหลังนี้นะคะ ให้กับกรรมการพัฒนาชุมชนสามชุกนะคะ เพื่อจัดตั้งบ้านเป็นพิพิธภัณฑ์สามชุก เพื่อให้เป็นแหล่งรวมรู้รวบรวมความรู้ของท้องถิ่น แล้วก็รวบรวมความรู้ของชุมชนค่ะ
ตลาดร้อยปีของดีเมืองสามชุก ตลาดร้อยปีนะคะ เป็นตลาดเก่าแก่ที่อายุกว่าร้อยปี ตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำท่าจีน พัฒนาขึ้นจากตลาดเล็กๆ มาเป็นชุมชนขนาดใหญ่เลยค่ะ เป็นเมืองท่าที่มีความเจริญทางเศรษฐกิจ เป็นทั้งสถานที่แลกเปลี่ยนซื้อขายกัน ตลอดจนพ่อค้าในการล่องเรือขึ้นลงจากกรุงเทพนะคะ หรือเมืองต่างๆ ในจังหวัดสุพรรณ มีท่าเรือจอดรับส่งสินค้า เรือโดยสาร เรือเมล์ เรือแดง เรือขนส่งสินค้า เช่น เรือขนข้าว เรือขนถ่าน เรือขนผัก ผลไม้ พืชไร่ สัตว์น้ำ และสินค้านานาชนิดเลยเลยนะคะ ด้วยเหตุนี้จึงดึงดูดให้คนต่างถิ่นเข้ามาทำกินที่นี่โดยเฉพาะคนจีน โครงทางโครงสร้างทางสังคมเป็นของเมืองสามชุก จึงประกอบด้วยคนหลากหลายเชื้อชาติเผ่าพันธุ์มารวมกันค่ะ ตลาดสามชุกประกอบไปด้วยห้องแถวสองข้างทางอยู่ระหว่างทางเดิน หรือเรียกว่าซอยนะคะ มีทั้งหมดสี่ซอย และส่วนหนึ่งสร้างอยู่บนที่ดินสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ มีสภาพและรูปแบบควรค่าต่อการอนุรักษ์ ทั้งทางด้านประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมนะคะ พื้นที่ซอยที่หนึ่งและห้องแถวริมน้ำเป็นของเถ้าแก่เบี้ยวแซ่เจ๊งหรือเรียกว่าตลาดเถ้าแก่เบี้ยว พื้นที่ซอยที่สองเป็นของนายฮุยแซ่เฮง พื้นที่ซอยที่สามและสี่เป็นของเถ้าแก่เนียมแซ่โค้ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนบ้านนะคะ ที่เมื่อกี้เราได้ทราบประวัติคร่าวๆไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่เขาเล่าประวัติอีกทีนึงนะคะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแชมป์ครับผม
ค่ะพี่เขาชื่อแชมป์นะคะ เดี๋ยวให้พี่แชมป์ช่วยเล่าประวัติเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ให้หน่อยค่ะ
ครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของขุนจำนงจีนารักษ์ครับผมก็คือคนนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นคนเก็บภาษีอากรของตลาดสามชุกครับ
ค่ะ
ได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งจากรัชกาลที่เจ็ดครับให้เป็นขุนจำนงจีนารักษ์ครับผมเป็นคนไทยเชื้อสายจีนครับ
ค่ะ อ๋อ
ท่านมีศักดินาสี่ร้อยไร่ครับผม
ค่ะ
ครับภาพนี้ก็จะเป็นภาพภรรยาท่านขุนจำนงและภาพพ่อตาท่านขุนจำนงครับผม
ค่ะ
กระเบื้องที่เรายืนอยู่ด้านนี้นะครับก็เป็นกระเบื้องที่นำเข้ามาจากประเทศอิตาลีครับผมนำเข้าเลยครับเป็นกระเบื้องโบราณนะครับ
ค่ะ อ๋อ นำเข้ามาจากต่างประเทศ
อิตาลีครับผม
ค่ะ
ส่วนภาพนี้จะเป็นภาพหลานสาวขุนจำนงครับผมเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้คนปัจจุบันนะครับ ให้บ้านใช้ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ครับผมปัจจุบันอายุประมาณแปดสิบกว่าปีครับผมอยู่กรุงเทพนะครับพี่
ยังมี ค่ะ
แล้วก็คนนี้เป็นลูกสาวท่านขุนจำนงครับผมปัจจุบันอายุประมาณเก้าสิบกว่าปีครับผมอยู่กรุงเทพเหมือนกันครับ
แล้วก็ ค่ะ เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันนะคะ
ภาพนี้เป็นภาพถ่ายกับครอบครัวท่านขุนจำนงครับประกอบไปด้วยลูกหลานและก็เหลนนะครับผมคนจีนสมัยก่อนนิยมถ่ายภาพเป็นครอบครัวตอนที่อายุมากกันนะครับผม
ค่ะอันนี้คือท่านขุนจำนงจีนะ
ใช่ครับผมส่วนนี้ก็เป็นรูปท่านขุนจำนง
อันนี้
ตอนอายุมากเลยนะครับอายุประมาณหก หกสิบถึงเจ็ดสิบปีครับผม
อันนั้น
ก็จะมีลูกชายคนโตนะครับลูกสะใภ้แล้วก็ลูกชายคนที่สองครับผม
ค่ะ
ลูกชายคนโตนี่เคยไปเป็นทหารกับด็อกเตอร์ซุนยัตเซนที่เมืองจีนเลยครับผมไปช่วยด็อกเตอร์ซุนยัตเซนปฏิวัติเมืองจีนครับผม ด้านหลังเป็นภาพบุคคลต่างๆในสมัยนั้นครับพวกขุนนางในสมัยรัชกาลที่เจ็ดเวลามาเยี่ยมท่านขุนก่อนจะกลับก็จะให้รูปภาพไว้เป็นที่ระลึกกันใช่ครับ
อันนี้ เอ่อ เยี่ยมบ้านเนี้ยนะคะ ใช่โอเคค่ะ
เดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนท่านขุนจำนงครับผม
ได้
อันนี้เป็นห้องนอนท่านขุนจำนงครับ
ค่ะ
ภายในห้องนอนจะมีเป็นสวิตช์ไฟโบราณแล้วก็มีพัดลมมิตซูบิชิเป็นมิตซูบิชิรุ่นแรกนะครับผม
อืมอันนี้คือของที่ใช้หมดทั้งเลยใช่ไหมคะ
ดั้งเดิมใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้านหลังเป็นวิทยุยี่ห้อฟิลิปส์ครับผมนำเข้าจากฮอลแลนด์ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะ ค่ะทั้งหมดนี้นะคะที่พี่แชมป์พาชมบ้านนะคะก็เป็นส่วนต่างๆของบ้านขุนจำนงจีนารักษ์นะคะยังไงก็ขอขอบคุณพี่แชมป์มากๆเลยนะคะที่พาเราชมรอบบ้านค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้ทราบประวัติของบ้านขุนจำนงจีนารักษ์ไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้เดินทัวร์รอบๆบ้านนะคะ ต่อไปนี้ก็ถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรานะคะ ก็คือเราจะไปหาอะไรอร่อยอร่อยทานกันนะคะ ซึ่งเราจะไปดูว่าที่ตลาดสามชุกเนี้ยมีอะไรเด็ดๆให้เราลองชิมนะคะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูเลยค่ะ
Well, welcome to Ren Walker.
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่หน้าร้านนิสาลูกชิ้นยักษ์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปลองชิมกันดูเลยดีกว่าค่ะตามมาค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปสัมภาษณ์นะคะความรู้สึกของลูกค้าในร้านนะคะที่มาเที่ยวตลาดสามชุกในวันนี้นะคะไปกันเลยค่ะ ค่ะไม่ทราบว่ามาจากที่ไหนกันคะ
ค่ะ อ๋อมาจากอยุธยาค่ะ
เรารู้จักตลาดสามชุกนี่ได้ยังไงคะ
ก็เห็นเพื่อนๆแชร์กันในเพจอะค่ะก็เลยลองตามมาดู
อ๋อค่ะแล้วรู้แล้วมาถึงเนี่ยเรารู้มีความรู้สึกยังไงกับตลาดสามชุกที่นี่บ้างคะ
ก็รู้สึกว่าตลาดนี้ก็คนเยอะดีนะคะก็อาหารก็มีเยอะค่ะให้เลือกหลายอย่างแล้วก็รู้ประวัติอะไรหลายๆอย่างด้วยค่ะ
อืมค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อะค่ะขอโทษพี่ผู้ชายนะคะที่มาขัดความอร่อยรสชาติอาหารร้านนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยดีครับ
อร่อยเลยใช่ไหมคะแล้วลูกชิ้นนี่เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห
<laughs> โอ้โหนี่คือยังไงคะ
อ๋อนุ่มนี่ครับ
นุ่มดีนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้าร้านบ้านโค้กแล้วนะคะ ซึ่งภายในร้านนะคะจะมีของของเอ่อสินค้าต่างๆนะคะ ของผลิตภัณฑ์โค้กนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อไกด์ค่ะ
มาจากที่ไหนคะเนี่ย
มาจากปทุมธานีค่ะ
อ๋อ แล้วเคยมาเที่ยวตลาดสามชุกแห่งนี้บ้าง
ไม่เคยค่ะ เพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วรู้สึกประทับใจตรงไหนของตลาดสามชุกบ้างไหมคะ
อ๋อ ประทับใจมากค่ะ เป็นตลาดที่สวยแล้วก็นึกถึงวัฒนธรรมอันย้อนยุคนะคะ แล้วก็โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่าระวังเด็กและคนพิการนะคะ ค่ะและนี่ก็คือน้ำตาลสดนะคะ ใส่กระบอกนะคะ คือช่วยประหยัดและโลกและลดโลกร้อนนะคะ
ค่ะ หลังจากเมื่อกี้นะคะ ที่เราได้พาไปเที่ยวชมตลาดสามชุกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนี้นะคะ เราก็จะพาไปเที่ยวที่ในตัวเมืองสุพรรณนะคะ แต่ว่าเป็นที่ไหนก็ไปคอยดูกันแล้วกันนะคะ ไปเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าเลไลนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งวัดนี้มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของขุนช้างขุนแผนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
Welcome to Ren Walker.
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่เราพาไปวันนี้หญิงเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็ได้ของอร่อยๆกลับบ้านเต็มเลยค่ะ
อ่าเลิศนะคะ แล้วก็ตูนกับโปยคะเป็นไงบ้างคะ
สนุกค่ะ
ดีค่ะ
เสียตังค์ไปเยอะเลยค่ะ
อ่าค่ะ ค่ะ ก็สำหรับที่สุดท้ายที่เราพามาวันนี้นะคะ ก็คือศาลหลักเมืองสุพรรณบุรี หรือที่เรียกกันว่ามังกรสวรรค์สุพรรณบุรีค่ะ จากที่เราพาไปตลาดสามชุกตลาดร้อยปีนะคะ แล้วก็วัดป่าเลไลนะคะ ก็ในสุพรรณเนี่ยก็ยังมีหลาย ๆ ที่นะคะ ให้เราได้เที่ยวอีกมากมายนะคะ ก็อยากจะฝากแล้วก็ขอเชิญชวนให้มาเที่ยวกันด้วยนะคะ ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะฝากไว้ว่าถ้าไปสถานที่ต่างๆนะคะ ก็ควรรักษากฎระเบียบของแต่ละที่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมรักษาความสะอาดของแต่ละที่นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าสถานที่ต่างๆ คือถ้ามันสกปรกมันก็ดูไม่ดีเนาะอยากให้รักษากันไว้ดีกว่าค่ะ หรือถ้าเกิดเจอขยะข้างอ่าบนตามท้องถนนนะคะ เราก็ควรเก็บแล้วก็ไปทิ้งถังขยะนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ พวกเราก็ขอจบทริปทัวร์สุพรรณบุรีไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย